ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาทดลองขับ All New Isuzu Mu X ใหม่แบบ Model Change ใหม่จริง ๆ ครับ เพราะว่าแชสซีเป็นตัวใหม่เลย ก็เป็นการต่อยอดจากตัวกระบะ D-Max ที่เป็นรุ่นพลานุภาพพลิกโลก ระยะฐานล้อของ mu-X ใหม่อยู่ที่ 2,855 มิลลิเมตรยาวกว่าเดิมเล็กน้อย ตัว mu-X เก่าอยู่ที่ 2,845 มิลลิเมตรก็ทำให้ตัวรถเนี่ยใหญ่ขึ้นทุกมิตินะครับ ความยาวความกว้างความสูงของตัวรถจะอวบอั่นขึ้นมา ground clearance ระยะต่ำสุดของตัวท้องรถจนถึงถนนอยู่ที่ 235มิลลิเมตรก็สูงขึ้นประมาณ 5มิลลิเมตรถามว่าตัวเลขพวกนี้มีผลอย่างไร ในเชิงวิศวกรรมมีผลมากๆ แล้วก็confirm ด้วยว่ารถเนี่ยเป็น model change นะครับ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนกระดองข้างบน แต่งหน้าทาปากใส่หัวใจเดิมเกียร์เดิม แล้วก็เรียกว่าเป็น model change นะครับ อันนี้คือแชสซีนะฮะ เราดูกันที่แชสซีตัวใหม่ วันนี้เราจะคุยกันในเรื่องของการขับขี่ล้วนๆเลย เจาะลึกลงไปในเรื่องของ การขับขี่สมรรถนะระบบความปลอดภัย รวมถึงตอบคำถามที่คาใจใครหลายคน ส่วนตัวรถที่พาชมภายนอกทั้งหมดเนี่ยภายนอกภายใน feature option ราคา ผมรีวิวไว้แล้วในวันที่รถเนี่ยเปิดตัว ไปย้อนชมกันได้นะครับ คลิปมีทั้งหมด 2 คลิปด้วยกันนะครับ สนุกสนุกวันนี้เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดในเรื่องของเชิงเทคนิคเลย ตัวช่วงล่างนุ่มนวลกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับ เห็นผลเลย แม้ว่าตัว shape ของเบาะตัวฟองน้ำจะบางลง แต่เขาเปลี่ยนให้มันหนานุ่มแล้วก็ใช้หนังอย่างดี แต่ตัวช่วงล่างที่เปลี่ยนจุดยึดปรับ องศาของปีกนกด้านหน้า เปลี่ยนสเปคของ shock absorber แม้ว่าจะเป็นโช้คอัพแก๊สเหมือนเดิม เพื่อการบรรทุกที่ดียิ่งขึ้นความทนทาน แต่พอจูนออกมาแล้วรวมถึงสเปคคอยล์สปริงตัวใหม่แล้วเนี่ย ทำออกมานุ่มนวลสรุปเลยว่าเรื่องของความนุ่มนวลของช่วงล่างคุยได้เป็นจุดขายของตัว All New Isuzu Mu X เลยคนที่น้ำหนักตัวเยอะ แล้วก็มีความไวในเรื่องของเมารถง่าย แล้วก็ไม่ชอบรถที่มันกระเทือน ท่านที่มีอายุแล้วสุขภาพหลังไม่ค่อยดีนะครับเหมาะมากๆตัว mu-X นั่งสบายนะครับทั้งที่นั่งรวมถึงช่วงล่าง เวลาที่รถวิ่งบนถนนที่ขรุขระช่วงล่างเต้นขึ้นลง แต่จะเห็นได้ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีแรงสะเทือนมาที่ข้อมือเลยทำมาดีจริงๆ ในเรื่องของ การดูดซับแรงสะเทือน วันนี้ได้ลองในส่วนของเครื่องยนต์ 3,000 เป็นเครื่องยนต์ในตัวท็อป รหัสเครื่องยนต์ใหม่ 4JJ3 มีการแนะนำสู่ท้องตลาดตั้งแต่ตอนที่เปิดตัวรถกระบะ D-Max ไปแล้วนะครับ รุ่นพลานุภาพพลิกโลก แรงบิดสูงสุดขยับขึ้นมาอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร แรงม้าสูงสุด 190 แรงม้า เรียกได้ว่าแรงหายห่วง ไปไหนก็ไม่ต้องห่วงเลยครับ ขึ้นเขาลงห้วยไปได้หมด ราคาจำหน่ายของตัว 3,000 ก็แพงกว่าตัว 1.9 ไม่กี่หมื่น ข้อดีเต็มไปหมด ข้อด้อยคงมีเรื่องเดียวก็คือภาษีป้ายขนส่งรายปีที่แพงกว่าตัว 1.9 นะฮะ ฉะนั้นคนที่ชอบระบบความปลอดภัยเพราะว่าเขามี 1.9 ท็อปก็คือรุ่น Ultimate นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าระบบความปลอดภัยของเขาดีอย่างไร ก็เล่นได้สำหรับตัว 1.9 นะฮะสำหรับคนที่ไม่ชอบความแรง ซึ่งมีไหมคนไม่ชอบความแรง ก็ถ้าซื้อได้นะฮะเล่นตัว 3,000 ก็คุ้มค่า แต่ก็มีคนที่ไม่ชอบความแรง ขับแบบว่าปลอดภัยแน่นอน ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ขับ ซื้อให้ภรรยาขับ เต็มที่คือเขาก็ไปได้ประมาณหนึ่งสำหรับตัว 1.9 แรงบิดสูงสุดเขาก็ปีนป่ายภูเขาได้ปกตินะครับ แค่ให้กล้ากดลงไปเฉยๆสำหรับตัว 1.9 Gen 2 เขาก็ทำมาดีนะ ในเรื่องของการออกตัว เพราะว่าใช้แพลตฟอร์มเดียวกับที่อยู่ใน D-Max 1.9 พวงมาลัยยังเป็น power hydraulic แต่ก็ทำน้ำหนักมาโอเคเลยนะ แม้ว่าน้ำหนักตัวรถจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 ตันสำหรับตัวท็อป แต่ขับขี่แบบ control อะไรเงี้ยไม่มีหนักมือถือว่าโอเคเลยในเรื่องของ การเซ็ตรถ เวลาที่อยู่หลังพวงมาลัยก็นั่งสบายนะครับ การขับขี่เวลาขับรถคันใหญ่ๆ มันมั่นใจ แล้วก็เบาะนั่งของเขาเนี่ยตัว Coolmax ที่ลองวันนี้นะครับ ตอนที่อากาศร้อนๆ ก่อนที่ฝนจะตกเนี่ยก็มันก็เย็นดีนะ แต่จะบอกว่าตัว Coolmax เนี่ยมีเฉพาะเบาะแถว 1 แถว 2 นะครับ เบาะแถว 3 เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันแต่ไม่เป็น Coolmax สำหรับคนที่ถามว่าทุกรุ่นเนี่ยเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลหมดเลยเหรอ ใช่ครับ รถมี 7 เกรด ตัวเริ่มต้นสำหรับตัวล้านหนึ่งเนี่ย 1.9 Active จะเป็นเบาะผ้าสีดำไล่มาตั้งแต่ตัวที่ 2 จนถึงตัวท็อปตัวที่ 7 เนี่ยจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลหมดเลยสำหรับคนที่บอกว่าเอ๊ะไม่มีสีดำให้เราเลือกเลยเหรอ หรือเป็นสีเบจเหมือนรุ่นก่อนหน้าสีครีม ผมเรียนแบบนี้คือไม่มีนะครับ เป็นน้ำตาลหมด แต่ในอนาคตเชื่อว่ามีมันจะเป็นรุ่นให้นึกว่า mu-X เดิมเนี่ยเหมือนกันเขาเปลี่ยนสีมาเรื่อยๆ ในเรื่องของเบาะนั่งรวมถึงตกแต่งภายในของตัวแผงประตูนะครับ แต่ถ้าจะเอาตอนเนี้ย นะครับที่เป็น model change ชุดแรกของเขาเขาทำแบบหรูหราเป็นหนังสีน้ำตาลทุกตัวนะครับสำหรับรุ่นที่เป็นเบาะหนังสำหรับระบบความปลอดภัยที่หลายคนว้าวกับตัวกล้องคู่ที่เป็นกล้องสเตอริโอก็เป็นระบบ ADAS เนี่ยเรียกได้ว่ามาสุดทางและที่ทาง isuzu เลือกมาใส่ใน All New Isuzu mu-X ตัวกล้องคู่ก็ทำมาเพื่อ support รองรับระบบ Adaptive Cruise Control ก็คือระบบ เพิ่มลดความเร็วตามรถคันหน้า สำหรับใน mu-X ใหม่ก็เป็นแบบ Full Speed นะครับทำตามทุกช่วงความเร็วจนถึงรถหยุดนิ่งที่ความเร็ว 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยความที่กล้องเนี่ยสามารถจับภาพได้แบบ 3 มิตินะครับแล้วก็มาคำนวณแยกก่อนว่าเป็นวัตถุแบบใดเป็นรถยนต์เป็นมอเตอร์ไซค์เป็นคน และตามด้วยการที่ภาพเนี่ยฉายออกมาเป็น 3 มิติทำให้รู้ว่าระยะต่างๆ เป็นอย่างไร ซึ่งทาง isuzu คุยว่า มันมีประสิทธิภาพสูงกว่าระบบเรดาร์ cruise control ทั่วไปที่ใช้กล้องกับเรดาร์ด้านหน้า เพราะว่าหลาย ๆ รุ่นในเมืองไทยเนี่ยตัว SUV ตัวกล้องข้างบนยังเป็นแบบ mono แต่ของ ADAS เนี่ยเป็นกล้องแบบสเตอริโอทั้ง 2 ตัวเลย นอกจากจะ support ระบบ Adaptive Cruise Control แล้วกล้องคู่ตัวนี้ยัง support ระบบ Lane Departure Warning ก็คือระบบเตือนรถวิ่งออกนอกช่องทางเดินรถด้วยนะครับก็จะมีความแม่นยำเพราะมีกล้องถึง 2 ตัว วันนี้ผมได้ลอง เห็นว่าเวลาที่เราเปลี่ยนเลนกระทันหันโดยไม่ให้สัญญาณไฟเนี่ยมันจับเส้นได้เร็วมาก เวลาเปลี่ยนมาอยู่ในช่องทางเดินรถแล้ว ให้ลองนึกภาพตามนะครับ ในอดีตรถที่มีระบบ Lane Departure Warning เขาจะมีเส้นคู่ บางทีก็จับซ้ายยังไม่จับขวากระพริบอยู่หาไม่เจอ แต่ของ mu-X นะครับที่ผมลองทั้งเส้นที่เป็นเส้นประเส้นทึบ เปลี่ยนมาปุ๊บทันทีจับขึ้นชัดเลย ว่าตอนเนี้ยตัวกล้องเนี่ยจับภาพของตัวเส้นแบ่งเลนรวมถึงเส้นไหลทางได้แล้ว แล้วเวลาที่เราเปลี่ยนเลนโดยไม่ให้สัญญาณไฟเนี่ยมันก็จะร้องเตือน แต่ไม่มี LCAS นะครับไม่มี Lane Keep Assist ก็คือไม่ได้เลี้ยวให้ แต่ตรงนั้นก็ ถามว่าคนที่มี LCAS ในรถหลาย ๆ รุ่น บางทีก็ปิดนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทุกครั้งที่เราวิ่งมาโล่งๆนะครับแล้วจะให้สัญญาณไฟแล้วก็บางทีเนี่ยพอรถไปใกล้เส้นหน่อย ไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยรถบางรุ่นก็คือมันทำงานตลอดเวลามันทำให้สมาธิเสียเหมือนกัน แล้วก็มันจะไปเพิ่มการสึกหรอในเรื่องของปั๊ม ABS รวมถึงผ้าเบรกนะฮะเพราะว่าใช้ระบบเบรกในการช่วย แต่การสึกหรอจะไปอยู่ที่ไหน ก็คือได้อีกตัวหนึ่งมาชดเชยก็คือ Rough Terrain Mode สำหรับรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยจะมีระบบที่ทำให้คุณใช้ความเร็วบนทางฝุ่นได้ ทั้งขับเคลื่อน2ล้อและ 4 ล้อ จะมีสวิตช์ให้กด ตัวนี้ก็ใช้ระบบ ABS รวมถึง ESC ในการทำงาน ซึ่งเราคงไม่ได้ใช้บ่อยมาก ใช้เฉพาะเวลาวิ่งทางฝุ่นทางลูกรัง ทางลูกรังที่เป็นสีแดงรวมถึงหินกรวดอย่างเงี้ยก็ค่อยกดนะครับ การสึกหรอมันก็คงประมาณหนึ่ง แล้วคนที่มีคำถามว่า เอ๊ะมันมีเรดาร์นี่ ผมบอกตอนเปิดตัวว่าไม่มีเรดาร์นะครับ มีกล้องแต่ใน Presentation หรือบางคนบอกว่ามีเรดาร์หรือบางสื่อนั้นเนี่ย เรดาร์มีครับ แต่อยู่ท้ายรถ นะฮะทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ support ระบบ Blind Spot Monitoring ก็คือระบบเตือนรถวิ่งมาในมุมอับสายตา เป็นโซน่าระยะไกลทำทั้งเวลาที่มีรถแซงเรานะครับ แล้วเรา เปิดไฟเลี้ยวมันจะร้องเตือน รวมถึงรถที่ชูดมาไกลๆด้วยความเร็วสูง โซน่าก็จะจับแล้วก็ร้องเตือนนะฮะตัวนี้คือ เรดาร์เนี่ยมีแต่อยู่ข้างหลังคนละระบบกับ Adaptive Cruise Control เรดาร์ตัวนี้ยังทำหน้าที่ support ระบบ RCTA ก็คือ Rear Cross Traffic Alert เวลาที่จะถอยออกจากช่องจอด แล้วมีรถวิ่งขวางมาระยะประมาณ 25 เมตร มันจะมีการร้องเตือนนะครับเราก็ทำการเบรก กลับมาที่ระบบ Adaptive Cruise Control ก็เจ๋งนะ ตามจนรถคันหน้าหยุดนิ่งเลย การที่ mu-X ทำแบบนี้ได้ก็เพราะว่าตัวรถเนี่ยมีเบรกมือไฟฟ้า เบรกมือไฟฟ้าก็มาพร้อมกับ auto brake hold อีกนะฮะมันมาเป็นแพ็กเกจนะครับ ตรงนี้ทำให้ตามรถคันหน้าจนจุดหยุดนิ่งนะครับที่ความเร็ว 0 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะรถก็คันหน้าชูดออกไปก็เร่งแซงตาม อันนี้คือเพิ่มเข้ามาในรถ mu-X และอีกคำถามหนึ่ง เรื่อง Diff Lock ไม่มีนะครับนะฮะผมก็งงทำไมหลายคนถามมามากนะครับไม่ใครบอกว่ามีผมว่ามั่วนะ ไม่มีนะครับ diff lock ใน mu-X มี diff lock อยู่ใน D-Max ก็คือตัวกระบะ ส่วนตัวนี้ไม่มี diff lock มีระบบขับเคลื่อน4ล้อก็จริง แต่เขาคงมองว่าคุณไม่ได้เอาไปลุยหนักนะฮะเป็นรถสไตล์รถตรวจการ วิ่งทางฝุ่นก็เพิ่มตัว Rough Terrain Mode มาให้แล้วไง ที่อยู่เหนือสวิตช์ตัว Terrain Command กดเอาไว้วิ่งในทางฝุ่น เพราะตัวรถนี่เขาก็เซตมาแบบถนนดำทุรกันดารเนี่ยวิ่งได้ แต่ถ้าจะลุยหนักก็ให้ไปเล่น V-Cross เลย ตัวนั้นมี Diff Lock ตัวนี้ไม่มี Diff Lock นะครับ ไม่มีผมไปหาให้แล้วนะครับ ทั้งหาข้อมูลทั้งไปหาในรถไม่มี อีกเรื่องหนึ่ง คนที่ถามว่าติดฟิล์มที่กล้องได้ไหม ทีแรกผมก็ มีคำถามนะทำไมต้องไปอยากติดฟิล์มที่กล้องเวลาเราติดฟิล์มหน้ารถเนี่ยเราติดด้านใน ส่วนตัวกล้องเนี่ยมันมีกล่องอยู่ แล้วกล้องมันอยู่ในกล่องอีกทีนึง บางคนอาจจะถาม เพราะว่า จะแกะฝากล่องใช่ไหมเพื่อติดฟิล์มแล้วให้มันขอบของฟิล์มเนี่ยมันเลยกล่องเข้าไปหน่อยนะครับไม่ให้มันเป็นขอบอยู่ด้านนอกแบบนี้ใช่ไหมก็คือ เราก็เว้นไว้ เพราะว่ากล้องเนี่ยมันจะมีอะไรมาบดบังมันไม่ได้ ก็อย่าไปติดฟิล์มขวางมัน แต่เวลาถ้าคุณจะคิดว่าจะเอาขอบฟิล์มให้เลยเข้าไปในกล่องเนี่ยแกะฝาครอบ แล้วคุณก็ติดฟิล์มใช่ไหมครับร้านฟิล์มเขารู้ แล้วก็บอกว่ามันมีกล้องอยู่เขามองเห็นอยู่นะครับ คงไม่มีใครติดฟิล์มข้างนอกใช่ไหม วันนี้เป็นโอกาสดีเพราะว่าผมทดลองรถเนี่ยทั้งขับทั้งนั่งนะฮะการ roll ของ body นี่น้อยนะนั่งสบายนะครับขนาดเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงระดับ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือได้ว่า เซ็ตช่วงล่างมาดี firm แล้วก็นุ่มด้วยนะครับและคนที่อยากรู้ว่าเขาเซ็ตช่วงล่างมานุ่มแล้วย้วยหรือเปล่า วันนี้ก็ยังฟันธงไม่ได้นะครับ ถ้าใครบอกว่าย้วยนี่คือเทพเกินไปละ เพราะว่าเราทดสอบในสนามทดสอบยาง แต่รถเนี่ยเป็น SUV จุดศูนย์ถ่วงสูง รูปแบบของสนามเป็นแบบ oval เป็นวงรีเหมือนสนามกีฬาโอลิมปิก ซึ่งรูปแบบถนนแบบนี้เราจะไม่พบในชีวิตประจำวันของเรา เช่นรูปแบบถนนที่เป็นเหมือนโค้งพับผ้า เรามาถึงโค้งเราต้องเบรกแทบจะจอดคลานแล้วก็เลี้ยวเข้าไป แต่โค้งวันนี้ที่เราลองกันเนี่ยเป็นโค้งความเร็วสูง instructor ให้เข้า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราก็เข้ากันเป็น 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัว body ของรถมันก็ต้องมีโยมีเอียงกันบ้าง แต่ในมุมกลับกัน ผมมองว่าวันนี้เนี่ยรถจิกโค้งมากๆ อยู่หลังพวงมาลัยไม่เครียดเลย จูงพวงมาลัยเข้าไปในโค้งได้แบบง่ายๆ แสดงถึงพื้นฐานของรถที่ดีมากๆ ฉะนั้นถ้าจะให้ฟันธงก็ขอลองบนถนนจริง แต่ช่วงที่ได้ลองถนนคดเคี้ยวสั้นๆ เป็นการจำลองสภาพถนนแบบบนภูเขามา ก็เห็นว่าช่วงล่างดีนะครับ ไม่ย้วย เป็นรถที่น่าเล่น แล้ววันนี้ได้ลองในขณะที่ฝนตกหนักมากพายุเข้า การเก็บเสียงห้องโดยสาร ก็ได้ยินเสียงเม็ดฝนเนี่ยวิ่งใส่กระจกหน้าเม็ดใหญ่ๆนะครับ แปะแปะเบาๆแค่นั้นเองนะครับ การเก็บเสียงทั้งในเรื่องของเสียงฝนที่หลังคารวมถึงเสียงลมในห้องโดยสารทำได้ดี จะได้ยินเสียงก็จะมีในเรื่องของน้ำที่กระเซ็นใส่ซุ้มล้อแค่นั้นเอง แต่ถือว่าวัสดุซับเสียงใน mu-X ใหม่นะครับตัว insulator ต่างๆทำมาโอเคเลย โดยรวมของตัวรถนะทำมาดีกว่าตัวเดิมเยอะมากนะครับ ราคาก็ปรับขึ้นมาเล็กน้อยเท่านั้นเอง ใครซื้อในปีนี้ในช่วงนี้ถือว่า เฮ้ย โอเคนะครับ เรื่องของช่วงล่างโดยรวมความนุ่มนวลการยึดเกาะถนนผมว่าแถวหน้าสำหรับตัว mu-X ใหม่ถือว่าเป็นแถวหน้า ถ้าให้เรียงเนี่ยโอ้โหโตโยต้ากับอีซูซุนี่พอกันเลยตอนนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก Ford Everest แล้วก็มาเป็น Mitsubishi Pajero Sport Nissan Terra ก็ดีแต่ก็ไม่ต้องพูดถึงมัน ก็เดี๋ยวรอตัวใหม่เนาะแต่ก็คือสำหรับ mu-X ต้องหาลองนะครับ ยางอะไหล่เขาให้เป็นล้อเหล็กขนาด 18 นิ้ว แม้ว่าล้อ 4 ล้อของคุณเป็นล้ออัลลอยตัวท็อป 20 นิ้ว แต่ยางใต้ท้องรถนะครับยางอะไหล่ 18 นิ้วนะครับก็ให้ใช้ชั่วคราวนะใครอยากได้ เหมือน 4 ล้อก็ซื้อได้เบิกได้ แต่อันนี้คือเขาไม่ได้ให้มาไม่ได้เหมือน 4 ล้อ อีซูซุนี่เขาเด่นนะในเรื่องของโคมไฟหน้ากระจังหน้าอะไรเงี้ยเขาเน้นทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ตัวล้านหนึ่งได้โคมไฟหน้าเป็น bi-beam LED แบบนี้มันก็หล่อ จะมีแค่ตัวท็อปตัวรุ่น Ultimate ทั้งตัว 1.9 Ultimate แล้วก็ตัว 3,000 ทั้งตัวขับ 2 และขับ 4 เนี่ยจะมี Auto High Beam เพิ่มเข้ามา ก็คือระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัตินะตัวนี้จะมีเฉพาะในตัว Ultimate ระบบความปลอดภัยอื่นๆ ถือว่าโอเคเลยนะ พื้นฐานเนี่ยให้เหมือนกันหมดทุกรุ่นนะครับ ABS EBD BA ระบบออกตัวบนทางลาดชันอะไรต่างๆ แต่ตัว Ultimate เนี่ยจะมีเสริมขึ้นมาอีก อย่างเช่น ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์ในขณะที่ใช้คันเร่งผิด แล้วมีวัตถุอยู่ข้างหน้า หรือแม้แต่ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีการเกิดอุบัติเหตุ เวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเราไม่ได้เหยียบเบรกเกิดชนนะฮะแล้วก็ร่างเราอาจจะเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ย รถจะทำการเบรกให้อัตโนมัติ เพื่อลดความเสียหายรวมถึงลดความสูญเสียจากอุบัติเหตุ โดยรวมในเรื่องของการขับขี่ก็ประมาณนี้นะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเอารถไปรีวิวแบบทางไกลนะฮะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง DriveAutoBlog จะได้ไม่พลาดข่าวสารในแวดวงยานยนต์รวมถึงการรีวิวทดสอบเชิงลึกแบบนี้ ขอบคุณครับ
Good times, a good living, come on, shout it out. Hey! Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh. Hey!